จากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะที่ทางด้านคุณชมพู่อารยาเอฮาร์เก็ตค่ะงานเข้าเต็มๆเลยเมื่อได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ในรูปภาพล่าสุดของคุณชมพู่ที่มีการลงเป็นปกติทุกวันเนี่ยแหละแต่ว่าวันนั้นค่ะมันกลับมีคนนึงค่ะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสงสารคนเชียงรายจังกำลังอดๆอยากๆไม่ต้องมานั่งแต่งตัวสวยซึ่งงานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ช่วยฟาดกลับคอมเมนต์ดังกล่าวแบบรัวๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไปบอกรัฐบาลค่ะเขาทำอะไรผิดคะไปบอกรัฐบาลนู่นตะกะป่วยมากสารแหน่สงสารตัวเองเถอะน้ำท่วมคนอื่นแต่งตัวสวยคือผิดสงสารก็โอนเงินไปบริจาคสมทบทุนค่ะไม่ใช่มาแซะคนอื่นแบบนี้และไม่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่างานนี้ทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะก็ทนไม่ไหวหลังจากที่ทางด้านคุณชมพู่อารยาเจอดราม่าค่ะเจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ฟาดกลับชาวเน็ตหน้าแหกด้วยการโพสต์สลิปการโอนเงินจากบริษัทของคุณชมพู่อารยาที่มีชื่อว่าบริษัทของชมจำกัดและมีการโอนเงินเข้ามาช่วยเหลือค่ะจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีของคุณบุ๋มปนัดดา ทั้งนี้ค่ะคุณบุ๋มปนัดดาค่ะยังได้โพสต์ข้อความอีกว่ามีผู้ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามได้มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิองค์กรทำดีเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยผู้ไม่ประสงค์ออกนามแจ้งมาว่าหนูขอร้องแม่ได้ไหมคะแม่อย่าลงน้ำนะคะแม่คอยประจำการสั่งอยู่ข้างบนก็พอถือว่าหนูขอร้องค่ะซึ่งคำขอของคุณชมพู่อารยาค่ะก็ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงคุณบุ๋มปนัดดาค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณบุ๋มปนัดดากำลังตั้งครรภ์ลูกอยู่ค่ะและหากว่ามีการไปลุยหรือว่าไปยกของหนักๆเนี่ยอาจจะทำให้กระทบกระเทือนหรือว่าอันตรายกับลูกในท้องของคุณบุ๋มปนัดดาเองค่ะซึ่งงานนี้ค่ะพอหลายๆคนได้อ่านเขาก็มาชื่นชมทางด้านคุณชมพู่อารยากันอย่างมากมายว่านี่แหละของจริงช่วยเหลือบริจาคตลอดมาตั้งแต่โควิดแต่ไม่เคยประสงค์ออกนามเลยสักครั้งและอีกรายค่ะก็บอกว่าแม่จะอยู่เบื้องหลังตลอดแต่คนทำดีต้องชื่นชมค่ะแม่บุ๋มทำถูกต้องที่ออกมาเปิดเผยเช่นนี้ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์